เราเผ่าไทย ต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพรั่ง นามถิ่นเรา ถิ่นไทยในแดนทอง แหล่งมีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรักเผ่า โบราณนานมาชาติไทยแห่งเกรียงไกรกล้า ฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาย ทอดกายเป็นชาติ โบราณนานมาชาติไทยแห่งเกรียงไกรกล้า ฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาย ทอดกายเป็นชาติ ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือดไทยเสรี ปฐพีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เรามิยอมแพ้พ่าย ศัตรูร้ายมุ่ง โบราณนานมาชาติไทยแข็งเกรียงไกรกล้า ฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาย ทอดกายเป็นชาติ ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือดไทยเสรี ปฐพีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เรามิยอมแพ้พ่าย ศัตรูร้ายมุ่ง โบราณนานมาชาติไทยแข็งเกรียงไกรกล้า ฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาย ทอดกายเป็นชาติ
คนดีไม่มีวันตายค่ะ การที่พวกเราได้ออกมาในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอขอบพระคุณกลุ่มหน้ากากขาวทุกท่านนะคะ ที่มีความกล้าหาญเสียสละ ซึ่งหาได้ยากในสังคมปัจจุบันนี้ค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ ค่ะ